สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน อ่าหลังจากกลับจากโรงเรียนนะคะ เลิกเรียนครูคำพันธุ์ก็พาน้องแมวมาเล่นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เล่นตามอัธยาศัยไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุณน่ะ โอ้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 เจ้ากวางลูกแม่ดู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  ดูเจ้ากวางค่ะ ดูเจ้ากวางดูเจ้ากวางอ้าวหาแม่เหรอลูกหาแม่เหรอ อ่ะเสือล่ะเสือล่ะอ้าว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 มาดูมาดูมาดูผมมาดูผมโอ้ยน่ารักจังเลยลูกดูดู โอ้ยครับครับรักลูกรักโอ้มาดูผมด้วย <laughs> เหมือนกับจะโชว์เลยครับโอ้ยน่ารักทั้งสองตัวเลย ครับน่ารักเอามาดูมาดูประมาณนั้นแหละมั้ง <laughs> โอ้น่ารักจังเลยลูกน่ารักจังเลยน่ารักทุกตัวเลยนะครับอ่ะปิ้นท้องปิ้นหงายแล้วค่ะพี่น้องเออปิ้นท้องปิ้นหงายเอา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  <laughs> ดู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  ระวังอย่าให้ล้มนะ เอาเอาอีกเอาอีกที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 นอนอีกทีนอนอีกที อืม นี่ค่ะ น่ารักมากเลยเจ้ากวาง เอา <laughs> จะนอนก็ไม่นอนเนาะดู โอ้ยมีความสุขพี่น้อง ดูดูดูค่ะ ดูเขามีความสุขเขาจะไปไหนกันไม่รู้เดี๋ยวตามไปดูกัน อ่าตามมาตามมาตามมา มากินหญ้าแล้วลูก อ่ากินหญ้ากินหญ้า อร่อยไหมครับมากินด้วยตนเองอร่อยไหม อ้าย สวยงามมากเลยค่ะดูดูเขามากินหญ้าเอง ที่ตัดให้ไม่อร่อยแล้วลูก มาเร็วมาเร็วพี่ฤทธิ์มาทางนี้พี่ฤทธิ์มาทางนี้ เขาจะได้มาทางนี้ด้วย ทางโน้นอันตราย เอากินหญ้าลูกกินหญ้า กินหญ้าเร็วเพื่อนเขากินหญ้าอยู่นะเร็ว เอากินหญ้ากินหญ้าเร็วน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยอุ้ยอุ้ยอดุกกระดุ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 ยมาลูกมามาลูกมา เห็นปีกนกแล้วก็คาบ อ่ะกินนอนลงนอนลงนอนลง โอ้น่ารักค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้ง โอ้เล่นตามอัธยาศัยเลยค่ะ อยู่ในพงหญ้า สนุกไหมลูก ไฟช็อตดังเด้อ ไฟช็อตดังเด้อลูก พี่เดชมาช่วยดูก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจะดูไม่ทัน ดุกกระดุยอดุกกระดุย น่ารักมากเลยค่ะ ตึงตึงตึงตาดาดึงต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 าดาดึงตึงตึงโอ้น่ารักแมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักนะ ร้องเรียกเมียวเมียว เดี๋ยวก็ มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารัก เข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับ ว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ยนี่ค่ะ น่ารัก น่ารักน่าเอ็นดู มากเลยค่ะ ห้าตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ มาลูกมามาลูกมา มาคุริศมามาทางนี้มันจะได้มาทางนี้นะน้องแมวจะได้มาทางนี้จ้ะกลัวเพื่อนแย่งไง โอ้น่ารักจังเลยมาอยู่ตรงนี้คุริศมา ถ้าไปทางโน้นเขาจะไปทางโน้นไง มานี่ลูกมานี่นี่นี่มากินหญ้านี่มา โอ้น่ารักจังเลยแมวน้อยอยู่ในพงหญ้า แมวน้อยอยู่ในพงหญ้าบรรยากาศดีมากเลยลูก สวยงามมากเลยค่ะ อากาศก็ดีค่ะ แดดร่มลมตกแดดร่มลมตกอากาศเย็นสบาย พระอาทิตย์ก็ เอ่อเคลื่อนคล้อยใกล้จะตกดินแล้วค่ะพี่น้อง พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วมาดูแมวน้อยด้วยกันเด้อ ดูค่ะดูค่ะ ไปแล้วค่ะ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร มาเร็วมาเร็วเสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรเสียงอะไรน่ากลัวน่ากลัวเร็ว น่ารักมากเลยค่ะ คุณฤทธิ์มาก่อน เรียกคุณฤทธิ์มาดูแมวช่วยเดี๋ยวจะดูแลน้องแมวไม่ทัน มาลูกมา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณทุกแรงใจ ก็มาดูแมวด้วยกันค่ะเป็นการพักผ่อนหย่อนใจหลังจากเลิกเรียนหลังจากไอเสร็จภารกิจการงานได้ค่ะพี่น้องมาเบิ่งแมวนำกัน อยู่ในพงหญ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว ระวังเจ้าเหงานะ ระวังเจ้าเหงานะลูก ไปแล้วไปแล้ว มีความสุขมากเลยดูค่ะดู วิ่ง เต็มไปหมดเลย เอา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  เอาตัวนี้เล่นปีกนก เอาเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรครับ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆก่อน ไปถ่ายเจ้าดำ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจ้าทองดำกับทอง โอ้ครับผม โอ้ลูกแม่ น่าจะดีใจมากเลยค่ะ ได้ออกนอกบ้าน ฮะ อะไร ลืมไว้เมื่อเช้า <laughs> ฝีมือครูพันลืม เอาไฟฉายมาส่องแล้วลืม คุณรีบเปิดประตูเลยไป เดี๋ยวเอาเอาตะกร้ามาเก็บหลังบ้าน พอแล้วลูกพอแล้วปะเข้าบ้านกันเถอะ เข้าบ้านกันเถอะ เข้าบ้านกันเถอะลูกปะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกับน้องแมวได้ใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องแมวได้ใหม่ในคลิปต่อ